สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมือนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาไปอีกแล้วเด้อค่ะเด้ออดบ่ได้ค่ะ อยู่โพนทรายคือเก่าค่ะพี่น้อง มันบ่หอดมือหอดคำเนาะค่ะเนาะขนาดมาหอดตอนเวลานี่ตอนเก็บนี่4 โมงเช้าแล้วเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งมาลุ้นมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะมาเลยค่ะ เห็นแล้ว สิ่งที่ต้องการนะคะ พี่น้องพามนี่แหละ มันนี่ก็ลงทงมือเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ่งหวานเห็ดอย่างน้อยนี่เนาะ โอ้ยละโงกหน่อย โอ้ยฝนตก มั่ว เห็ดละโงกหน่อยอีหลี มันมั่วมันมั่วได้ก่อนเสร็จกล่องก่อนเห็ดไข่ อึบ เห็ดหมาก นะคะพี่น้องสิ่งที่อยากได้แห้ง เพราะว่าเห็ดผึ่งตดกินละตดกินละขี้ยอดเพราะว่า นี่ ดูดอกทั้งใหญ่ๆ
พอกันทีเก่าเวลาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
มือ บ่ แม่นที่ก็เอาใหญ่มานี่แน่ใหญ่
โคกเก่า
ใหญ่มาในแน่เขาพามา
นี่ครับ
นี่
รับประกันความแซ่บเด้อครับเด้อ
หวาน
ส่วนตัวผมนี่
มักแห้ง
มักแล้วก็คิดว่าแซ่บกว่าเห็ดปวกอีกพี่น้อง
เมียนหวานบ่ค่าเขียว
รับประกันเลยครับ
เฮ้ย
ดอกใหญ่ๆงามๆครับ
จังสิ คะเนี่ย อุ้ย
นี่พี่น้อง
มือนี้มาถึงมอง
เอาครับนี่แหละครับสิ่งที่ตามหานะตอนนี้ครับ
มือนี้มา คนกับบ่ค่อยร้ายน้ำรถเขาเจอเพราะว่าเขามาก่อนตอนแรกเขาเจอว่าสิบ่มาเด้อค่ะเด้อ บ่มาบ่ได้ดอกมันบ่รับเทๆ
ของแซ่บครับ มันเก็บไปบ่กินกะกักตุนไว้ถ้ากินก็ได้ครับ
แม่นนี่ โอ้ยเสืออื่นสะอ่อนเด้
ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆ ครับ
บ้านนี้เขากินเห็ดเขาเอาเห็ดบางชนิดเด้อค่ะเด้อ บางชนิดเขาก็บ่เอาแซ่บปานใดครับ นี่
มันคือล่ม เถาปะ
บ่เถา
บ่เถา ใหญ่แห้ง
งามงาม
แข็งคือเก่า
อุ้ยนี่แบบนี้นะ
โอ้ ยอยากได้แบบนี้เหรอพี่น้อง
สุดยอดอุ้ยนี่เต็มเลย
ครับพี่น้อง เอาเก็บกันแบบสนิทว่ามั่นมือไปเลยพี่น้อง
นี่ใหญ่มาทางในเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ต้องย่านเห็ด
บ่ได้
มูลเห็ดหยังเลยเห็ดนี่แข็งดี
ลงทางย่าพ่อปูเด้อค่ะเด้อ เพิ่งล้วนๆค่ะพี่น้องมาเด้อเล็กมาเด้อแป้ง
ผู้ซื้อว่าเรียกว่าจะเอื้อนหลายพะนะ อิจฉาโอ้ยอันอิจฉาพะนะ แล้วว่ายังเกาะ
เดี๋ยวสิพาสามาไต่ดู
สาเพิ่นสิพามาไต่
สามี นี่ ไอ้แป้งกับข้าแต่ ให้มันอยู่นั่นแหละ
เพิ่นติดงานเพิ่น
เอาเฮ็ดขี้เถ้าให้ อะไรนี่
พี่น้องอีกดอกนึง
สวย
นี่ โอ้ย
แมนแมนอยู่
นะ
เออยานมันอะไรเนี่ย ยานกระบุง นี่น้ำมากน้ำมากกันนี่
แข็งดี
นี่
นี่
เฮ้ย
โอ้ยเก็บมั่นขนาดพี่น้อง ฟินเลยมือนี่ฟิน
ใจ
เห็ดไข่พะนะพี่น้อง ว่ามันสิบ่พอยังพออยู่อุ้ยพุ่นดอกใหญ่อุ้ยบ่แม่นใบไม้
โอ้ย หลงถุงมือได้จังดอก
นี่
งามๆเลย
มีแต่เห็ดแสบเลยครับมื้อนี้
อันนี้เอาอยู่บ่นี่
อันนี้นะ มื้อนี้ขอเรียก
เอาอยู่เอาดอก
แน่ ยังคือเอิ้นแห้งแถวหัน
มาช็อตเด็ด
ห้วย
ยังหลงเหลืออยู่
ช็อตเด็ดพะนะพี่น้องห้วย
นี่
ยังอีหลีอ่ะ
มา
ว่าแม่นสิบ่ยังหรอยังอยู่
ย่างเลยเนาะ
งาม ดอกงามงาม เอ้ย
ประทับใจค่ะพี่น้องเอ้ย
งามงามงาม ของแสบหลายปานนี้ที่
แหนมันอดใจบ่ได้
ใครจะอดใจไหวที่จะไม่มาเก็บ
แมนว่าสิบ่มากก็อดบ่ได้ดอก
ระวังในเด้อมื้อนี้ลืมถุงมือ บงหลาย จอดรถบ่ทันได้พอหานาทีอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองในกระตาว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใดพี่น้องบ่ทันได้ถึงหานาทีอยู่ครับ
โอ้ยบ่เป็นหยังครับ
ลงจากรถมาว่าหั่น
มื้อนี้เอามาสองตาอยู่
ลุ่นล้วน เห็ดขี้เถ้าก็มีพี่น้องดอกงามเอาอยู่
งามเอาอยู่ บาวิดว่าบ่เอาเห็ดดินเอาเบิดเลยพ่อ
ว่าสิบ่เอาดอกพี่น้องมัน
งาม เอามาเลยเห็ดผึ่งหวานอยู่ทางหลังทางดากมา
ไส
นี่
มึงเอาพี่น้องมึงเอาครับ
โอ้ยถูกใจสิ่งนี้
กดไลค์กดแชร์ให้เลย
รัวๆค่ะพี่น้อง
เว้ยดอกบักไงบักงามเลยพี่น้อง อือหือ นี่
งามหลาย
เอาดอกนี้นะ
มาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ยดอกงามเนาะ อันนี้เห็ดเผิงเห็ดเผิงอันนี้ก็
เห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งคานกยูงทางโพนทรายเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันเด้อครับเด้อพี่น้อง
บ่มันดอกมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดมันบ่
นะ
นี่ล่ะเขาเรียกว่าจังซี่นี่แซ่บ
ค่อยขาย อ๋อนี่
มื้อนี้เขาว่าแซ่บ
นี่มาพอแล้ว
ใส่
เห็ดผึ่งอันนี้
นี่เฮ็ดเพิงน้อยนี่
เห็ดผึ่งหน่อย
อ๋อ
นี่ เอาเอิ่นเห็ดผึ่งเหลืองอ่ะแหละ นี่
มึงสภาพกันนะ
โอ้ยหลอดบ่ล่ะ
รอดรอด มันต้องรอด ดอกงามๆพี่น้อง
โอ้
ผู้เฒ่าเนาะตาผู้เฒ่า
นี่มากับยายบวย อุ้ย กับบ้านหัวหน้าก็แยกย้ายกันไป เออสิแค่นี้ โอเคโอ้โหสะอืดสะอ่อน
ของเสียบ
มาจากสุวรรณก็มี
ไอ้บัวเก็บเห็ดหยัง
เก็บเห็ด เพิง
<laughs> ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันมันๆต่อครับ ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง โอ้เป็นเงาเป็นเงาอยู่ นี่ครับพี่น้อง เก็บรัวๆกันเลย
นี่เขาก็เก็บคือกัน
อ๋อ
พูดข้างหลังข้างหลังงามงาม
มาบ่ท่านได้ตัดขาที่นั่นเก็บบ้าง
เออเดี๋ยวตัดโอ้ยงามงามงาม
เอาเก็บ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  งามแห้งพี่น้อง
พี่
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยถูกใจสิ่งนี้มาก
ดอกเบิ่งอย่าลืมนะใจถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
ปวิทย์ก็คือการ เฮ้ยมันๆครับพี่น้อง
ก็บ่ถูกใจเลยมันแสบเนาะแสบกว่าเห็ดปวกเนาะ
หวานอีหลีค่ะพี่น้อง
สิว่าจังใดบุ ความแสบ
กันทองขาวๆนี่
พี่น้องก็เคยกินแล้วแหละแต่
เพิ่นนะ
มักไผมักมัน
เมียนคนแถวนี้เพิ่นว่า
กินแล้วมันตดติ
กินแล้วมันตดมันขี่เพิ่นว่า
มันตดมันขี่หยอด
แต่เฮากินปกติ
โอ้ หากินทางกินทางแสบ
โอ้ย งามงามงามโอ้ย
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ช่องสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะครับ
พี่ หยาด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 
เอาครับญาติญาติญาติกันครับญาติญาติญาติครับญาติญาติ มาเด้อพี่น้องมาเด้อพ่นทรายครับ
เก็บเห็ดโอ้
มาเด้อมาเก็บครับ FC บางคนเพิ่นก็ว่าถ้ามุดจอไปได้ก็มุดมาแล้วล่ะพะนะ
มันเต็มเลือดใจ
ผมก็อยากให้มุดจอมาได้คือกันแหละพี่น้องมามวนๆน้ำกัน
บ่คอยสิตื่น
พี่น้อง หม่องใดมีเห็ด ทางไกลทางไกลก็มาเบิดแล้วพี่น้องมาเก็บเบิดแล้วครับ
มาเก็บเห็ดบ่าเห็ด
ครับ เสร็จจังใด
โอ้ย
คือ ออกว่ามันเห็ดตายเบื่อเนาะ <laughs> ออกคักออกเนี่ย
โอ้ยตัวนี้
นี่ครับ
ฮอต
บ่เปื่อยครับพี่น้องเห็ดชนิดนี้แข็งดี ออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่แต่วันซ่อนครับ เก็บรัวๆเลยพี่น้องพอดงมันครับ เอา ครับผม เหยียบเห็ด
บ่แมนตัวนี้บ่เอา
นะ
บักอื้อบ่เอามือนี่
อ๋อบ่อื้อเบา
บักอื้อบ่เอา
<laughs> เลือกได้มือนี้เลือกได้พี่น้อง
เปิดหัวหล่อสำเนียงหลายเตะก็มีเหยียบก็มี
เหยียบจังใด บ่เห็นเนาะ เถ่าบ่
ดูก่อน
เถ่าบ่
บ่เอา
บ่
เลือกไข่ เพราะว่าเห็ดเขียวว่าสิบ่เอาเอาคือเก่า
เอาแล้วละดอกสองดอก
หาจะจองไปทางไหน
พุ่นเด้ย้อนกลับพุ่นเด้ย้อนเดินไปพุ่น
นะโอ้ย้อนไป
เราบ่ได้ขึ้นมาเส้นนี้เส้นนี้เราว่ามื้อวานนี้เรามาแล้วนี่ ดอกนี่ไหม งามงามงาม
โตเต็มที่ กระดูกมันนำ
แสบแห้งพี่น้องเห็นมันงามก็สิเอาอยู่ดอก ว่าสิบ่เอาอันล่ะ โอ้ดอกงามเนาะ
ขี้ดิสาย
เห็นบ่เก็บกับบ่ได้พี่น้องมันดอกงามแห้ง พี่น้อ
เจ้าคือมาพ่อคอยมาท่า
ง
อีพ่ออีเม
เอาอยู่หม่องไหนครับว่าหัน
นี่นี่นี่
อ๋อฟังพุ่น
โอ
ต้นใจต้นนี่
้ ยหายางมาเกือบหอดเลย
ปาด
อีพ่ออีเมเฮ็ดไข่แม่
เอาใส่หนากันนะเฮ้ย
บ่ใหญ่กว่าหนาคอยแท้
อืดสามดอกพี่น้อง
โอ้ยขา
หอมได้ดิ
แบน <laughs> ตื่นเต้นน้ำเพลินแบน
อันนี้พี่น้องเพิ่นมาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อหมานแล้วล่ะครับ
สุวรรณร้อยเอ็ด บ่แม่นสนามบินสุวรรณภูมิได
พ่อกลับแล้วครับ หมานไผหมานมั่นพี่น้อง
ต้องคอยเก็บ ย่านแม่ง
พี่ไหมดอกน้อยมันกำลังขึ้นนะ
บ่แมนตัวนั้น และสลัด ลองส่องลองส่อง
นี่งามนี่โหนี่
ลองส่องลองส่อง เห็ดขาวดินเห็ดข้าวแป้งงามๆอุ้ย
เถาปะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เขาก็จะคุ้มเผาๆ
โอ้ย บ่เอาดอก
ขาใหญ่
เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดละโงกบานพี่น้อง
โอ้ย กระบุงกระเบียก โอ้ย นี่ นี่เคยเห็นดอกนี่
โอ้งาม
ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อมันคือกับใบใหม่ใบใหญ่
โอ้ยกำลังเก็บเห็ดมวนๆฝนก็มาตกพายุอีหยังเนี่ยพายุดอเหี่ยว
นี่
เห็ดล้างน้ำแล้วบัดนี้ ดอกงามๆ
เก็บฟินๆกันเลยพูนดอกหนึ่ง
เห็นเหรอ
ทางในก็มี
เก็บเก็บ เก็บยายบวย
เก็บเก็บยายบัวเก็บ พี่ข้างในพี่ โอ้เห็นมั้ยเนาะ
เห็น น้องเห็นบ่
พูน พูนพี่น้องไปตามกันไปเบิ้ง เออพอยังสีมันไข่เนาะ
หายเมื่อย เมื่อวานกระโดด
บ่ได้มึงได้ล่ะ แต่ดอกงามๆเลย
งาม โอ้ยมวนดิพี่น้องเอ้ย บ่หอน
<laughs>
บ่หอนแต่เมือก
ดอกนั้นเอาได้บ่นะ เอาได้บ่ บ่เอา
ขาวอยู่โถง
พี่น้อง
แต่นกหนู โอ้ ดอกป่า ขาวขาว
เถาปะ
บ่เท่าดอก
นี่ อันนั้นบ่เอา
นี่เท่า
เดี๋ยวเต็มกับตาคือกันเลยนะ
กระต้าน้อย
ทีมงานบ้านหัวหน้า
<laughs> ห่วย
บ้าน น้องนกเขียน
อู
เก็บกระต้องไปให้ตาโจง
้ ของเรามีแต่ดอกงามๆไหมเหรอ
เก็บกระต่อไปหยัง ปลูกปลูกปลูกกระตาฝนตก
โอ้ ที่ เขาคือบ่ปกคือเราเนี่ย
บ่เลี้ยวเฮาล้างไปเลย
ล้างเอาสติไปของเฮือมสิล้างได้
โอ้
โอ้
นี่หยังมาพร้อมกันคือจังปาด
โอ
บ่อยนี้มันยางมาแต่สายหนึ่งทีนี้
้ หมุนมัดเลยกับตาเรา
มุนเบิดกระตา
<laughs> เราปกไว้งามๆไหมเราหันไหม
อู้กระตาไง
มุนมืด
บ่
โอ้เห็ดเผิงเราคือมีแต่ดอกนวลๆแท้
ท่านนี่ก็เต็มละ
พี่
ขวดน้ำทั้งไต
ของยายบวย ถึงกระตาจะเล็กแต่ก็แน่นในนะครับ
แมน เอาปิด
ฟิตเปี้ย
เอาปิด
มึงยางหามาแต่ตอนไหน
นี่
นั่น
ใส่ของเฮา
มา
นี่นั่น
แต่ละนี้นะป๊าดนั่งเอก
นี่
กดผ่ามือให้มันแน่ หลาย
หลายครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด
ถ้าส่งให้แน่เด้อเนาต้นนี้เด้อ
ไปลุยต่อครับ
ถ้าส่งให้ยายแน่ยายสิลงเฟซ
จ้า จ้า งามงาม
คือกันบ่ได้เพิ่นมาแต่เช้า
หลังจากที่อ่างกันแล้ว โอ้ยข่อยมาหอด4 โมงจ้ายาย ข่อยเห็นรถเจ้าอยู่
ยายบวยพอเห็นงาม งามคือคนเห็นล่ะพี่น้องมึงเอา หนึ่งสองสาม เอาเก็บเอายายบวย งามแห้งพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องสาวใจพอเห็ดตุ่ม
แม่งยัง ขาลายดอกตุ้มให้เพิ่งขาลาย เห็ดพึ่งขาลาย นี่เห็ดพึ่งขาลาย
ขาไล่
บ่แม่นนกยูง
มันสิขมหรือมันสิหวานนี่
ซี่มึงติล่ะ
งามงามพี่น้อง
ขาลายขาแตกเอาเบิดแหละ
เอาเบิดละ มียาท่าอยู่ งามแห้งพี่น้องดอกนี่ หลกเอาเลย อุ้ย หลกเอาเลยเหรอพี่น้อง
ย่างใกล้เติบ2 กิโลละ เพิ่มพลังก่อนค่ะพี่น้องย่างใกล้เติบมันเมื่อย เมื่อวานน่ะ ลงป่ายายแดงผ้าออก ย่าง4-5 กิโล รวมมันนี่โอ้ยบ่แม่น4-5 กิโลหลายกว่านั้นอยู่โค้งจนว่าเมื่อวาน อันนี้หาใจเลาะทางหักสินในเส้นในในค่ะพี่น้อง นี่ถือว่าบ้านหัวหน้ามานำ
ยายบวยมา
เฮ้อ
มีสิทธิ์ได้เปลี่ยนตาได้อพี่น้องเพราะว่า <laughs> จอปากแล้ว นี่ จะเอเห็ดแซ่บ
คอห่องอะ บอแม่นเฮ็ดปวกจ้ะเฮ็ดผึ่ง
เด็ดดอกงามๆเนี่ย
โอ้ย
ครับพี่น้องดอกหนึ่ง
อุ้ย นี่จ้ะไอ้เสาเจอยางหัวหล่อหาหาก็ย้อนเฮ็ดตัวนี้เนาะค่ะเนาะถามไทยบ้านแถวนี้เพิ่นว่า เฮ็ดตดเฮ็ดขี่เพิ่นว่าเฮ็ดตัวนี้กินแล้วตดแตกขี้แตกยายบวยเพิ่นก็เลยว่าอยากให้มันระเบิดออกเบิดใส่ <laughs> สิได้จอยแล้ววะ
แต่ก็บ่แน่ดอกครับอาจสิเป็นคือยังเพิ่นว่าอีหลีก็ได้
แต่สาวเจยกินแล้วคือบ่
แต่อาจ มันก็สิเป็นน้ำบางคนนั่นแหละ
ถาดบางคนเนาะ
คิดว่า ฮะ
นี่เฮ็ดผึ่งขจรนี่
เฮ็ดเพิ่งเขานะ
เออนี่เพิ่งเห็น
มีนะ
นี่
ฝ้าวเอาเร็วๆยายบัวสิมาหยัด
<laughs> มา เต็มแล้วค่ะพี่น้อง
ดอกงามๆพี่น้อง
ตามที่คุกขี้กันได้
นี่เฮ็ดผึ่งเขาเฮ็ดผึ่งกระจอด
ของแซ่บของหอม จ๊ะเอ๋
หาเด็กด่าคนตกเอาประชิด มึง นี่ มาเบิ่ง พ่ออุ้มบงสิออกมานี่เอง เบิ่งเก็บจนเปียกเบิดนี่เต็มตาพอดีเลย
อุ้ยหล่นครับ
นี่ของยายบวย สำนี่เลยค่ะ มื่อนี้อาจจะมี EP 2มาให้กลุ่มเลย จบคลิปมาหาเห็ดอำเภอโพนทรายซอยใหม่ไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องสิกินข้าวก่อน ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขออุ้มหนึ่ง เต็มเลย
นะ
ตาจนเต็มตา
กินข้าวก่อนครับพี่น้อง
เขาก่อนมา
ครับติดตาม EP 2ครับผม
แล้วสรุปออกโคกออกปลามาแล้ว
แม่นครับ มุน
อุ้ย ของตาจอง
กูกระทับคือกัน
อีพอ งามๆเด้อค่ะพี่น้องปาด อันนี้ของยายลิง
งามบอกงามก็ให้จะได้ใส่กระตานี่เถอะ
ยายลิงเอา
บ่แม่นน้อยๆเด้นี่
เห็ดผึ่ง
กระตาใหญ่ปานนี้
เขาจีเห็ดผึ่งขี้ละขากอันนี้ของยายหนิงปาด
มันบ่ได้อันอีห้านี่ก็จะไม่ถ่าย
ว้ายว่าได้ทายก็คือขี่ทายก็คือเก็บขี่ยาย
ถ่ายเนี่ยแล้ว กูสิเบิ่งหยังก็บ่ได้
หายของเจ้า
พูน เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเบื่อ
เฮ้ย เห็ดเบื่อเสียไปเห็ดหยังเอาไปเบื่อไผ่
นั่นนี่ร่างเฮร่างหอยก็มีตั้งเหีย
แล้วเดี๋ยวไปเบื่ออีแตน บ่เด้อข่อยบ่กินเด้อ
นั่น
หลายหลาย
เก็บว่าเสือใหญ่ลิงเฮ็ดหยัง
ไม่หยังเฮ็ดพึ่ง ไหน นั่น
เขา
บ่เท่าเรา เราสิพากินเขา เราเจอกินเขาแล้วลมแห้งแห้ง
ไปไปหาเขาไว้